คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
เราจะมากันที่สายที่สี่สายของคุณนัทครับ คุณนัทจะมาเล่าถึงเรื่องราวในวัยที่ต้องเคลียร์ของภายในบริษัท แต่สายตาดันไปสะดุดกับบางสิ่งที่รู้สึกว่าชอบมากๆครับ จนทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวหลอนทั้งหมด เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักหนึ่งปีที่แล้วครับ ภาพที่ระลึกมาติดตามฟังเรื่องนี้กันมีเป็นสายที่สี่กับสายของคุณนัทกันเลยครับ สวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณนัทตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
โทรศัพท์มาจากนครปฐมครับพี่
อยู่ที่จังหวัดนครปฐมเนาะ
ใช่ครับ
อากาศเย็นหรือยังแถวนครปฐม
ไม่ค่อยเย็นเลยพี่ใช้คำว่าอากาศดีดีกว่าครับ
ยังไม่มายังไม่มารออีกแป๊บหนึ่ง
ยังไม่ถึงนะได้ได้ครับ
เอ อนะฮะคุณนัทกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับพี่
แล้วปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นย้อนหลังครับถ้าเป็นสดก็นานๆทีเลยครับพี่
อ่าโอเคจะฟังสดฟังย้อนหลังเนี่ยได้หมดเลยทีนี้เนี่ยมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันครับที่คุณนัทไปเจอไปเจอมาเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว
ได้ครับ
เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับสถานที่ทำงานชื่อบริษัทนะครับเราไม่ไม่เอ่ยถึงชื่อบริษัท
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
แล้วก็สถานที่ตั้งเลยนะ
ได้เลยครับ
เออภาพที่ระลึกเกิดอะไรขึ้น
ต้องเล่าย้อนไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วแบบที่พี่แจ็คเกริ่นมาเลยครับผม
ครับ
ก็คือผมอะทำงานอยู่ที่เป็นบริษัทท่องเที่ยวบริษัทหนึ่งในนครปฐมครับ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยไม่ค่อยมีคนเข้า
อืม
ใช้คำว่าถึงจะโปรโมทยังไงหาทีมการตลาดจากข้างนอกมายังไงอะพี่ก็ ไม่ค่อยมีคนเข้าเลยครับตกวันหนึ่งเข้าประมาณสองครอบครัวก็คือมันน้อยมากสำหรับ ที่จะเป็นบริษัทท่องเที่ยว
อืม
จนกระทั่งครบกำหนดวันที่บริษัทเนี่ยต้องเคลียร์ของครับผม
ครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมจะทำงานอยู่ที่โซนเด็กเล่นครับพี่
อืม
ใช่ครับก็ ก่อนหน้าเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นโซนนี้โซนนั้นโซนนั้นเรื่อยๆจากที่ไป
อืม
คำถามพี่ที่เคยทำงานมาก่อนหน้านี้ครับ เขาบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นโซนเด็กเล่นน่ะ
ครับ
มันเป็นโซนอ่าคล้ายๆชุดแต่งงานชุดพรีเวดดิ้ง
อ่า
ใช่ครับก็จะเป็นชุดไทยๆ
ครับ
ใช่ครับหลังจากนั้นเนี่ยที่เอาของต่างๆอ่ะของเก่าจากโซนเก่าๆหรือโซนที่ผมทำงานอยู่แล้วไม่ใช้เอามารวมกันเสร็จปุ๊บ ก็แยกของไปแยกของมา
อืม
ทีเนี้ยผมมาไปสะดุดใจกับอ่ารูปภาพสามรูปจากโซนตัวเองนี่แหละครับ
อืม
เป็น เอ่อรูปภาพเขียน
ครับ
ผมก็เล็งไว้แล้วอ่าหวังว่าถ้าเคลียร์ของเสร็จอ่ะคงจะไม่มีคนใช้
อืม
ก็เคลียร์ของเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์ไปเคลียร์มาจนกระทั่งมันเหลือแค่รูปสามรูปเนี่ยครับ
ครับ
ก็รูปแรกเป็นอ่ารูปลายไทยผู้หญิงสามคนเขียนเหมือนภาพแบบว่าจิตรกรรมฝาผนังเลยพี่
อืม ครับ
ก็คือเป็น สามคนล้อมวงกันทำกับข้าวอยู่ตรงกลาง
อืม
ส่วนรูปที่สองเป็นรูปหนุมานครับผมเป็นหนุมานอมพระพา
ครับ
ส่วนรูปที่สามเป็นรูปดอกบัว
อืม
ครับผมหลังจากที่เคลียร์ของเสร็จแล้วไม่มีอ่าที่ต้องเอาไปโซนไหนหรือต้องเอาไปทิ้ง
ครับ
ผมก็ถามพี่ที่ทำงานพี่คนนี้ชื่อพี่ตั๊กครับพี่
ครับ
ก็ถามแกว่าเออเนี่ยพี่มันไม่ได้เอาไปไหนอะไรเงี้ยผมเอามาได้ไหมผมชอบเอาไปแต่งห้องได้ไหม
อืม อืม
แต่ที่พี่ตั๊กแกปฏิเสธอะพี่มันดูไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่เลย
ว่า
แกบอกว่าแกไม่ให้
อ่า
อ่าไม่ต้องเอาไปหรอกเอาไว้ตรงนี้แหละ
อ่า
ซึ่งซึ่งเอาไว้ตรงนี้พี่มันก็ไม่ได้ใช้อะไรมันจะกลายเป็นทิ้งด้วยซ้ำอืม
อ่า อ่า
จนกระทั่งมีพี่คนหนึ่งเดินเข้ามาพี่คนนี้ชื่อพี่โฟส
ครับ
แกก็เดินผ่านมาพอดีอ่ะแกก็บอกว่าเหมือนสองคนนี้เขาเป็น ใช้คำว่าหัวหน้าร่วมกันก็คือจะสั่งงานสองคนนี้จะสั่งงานร่วมกัน
อืม อืม
แล้วเขาจะกัดกันตลอด อ่ะฮะ
ครับ
แล้วพี่โฟสเนี่ยแกก็เดินมาฟังพอดีแกก็เลยเห็นพอดีแกก็บอกว่าเออให้น้องไปเถอะ
อืม
เอาไว้ทำไมก็ไม่ใช้อะไรเงี้ยมันก็อยู่ตรงนี้แหละจะเอาไปไหนล่ะ
อืม ครับ
อ่า ผมก็เลยได้รับมาแต่สิ่งที่ผมเห็นหน้าพี่ตั๊กก็คือแกดูไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่พี่ที่แบบว่าพี่โพสพี่โฟสแกมาพูดอะไรแบบเนี้ย
เหมือนโดนหักหน้าผมว่านะชั่วโมงนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
ใช่พี่แล้วด้วยความที่ผมเป็นเด็กใหม่ด้วยไงผมก็เอาทำอะไรไม่ถูกเอาก็โอเครับมาแล้วกันเอาตัวเองไว้ก่อน
เออ อ่า ครับ
อ่าฮะพอเคลียร์ของเสร็จทำอะไรเสร็จเลิกงานละผมก็โอเคเดินทางกลับมาที่หอพัก
อืม
หอพักผมจะเป็นอ่าห้องพักติดทางเดินครับพี่
ครับ
ก็จะเป็นเปิดประตูเข้าไปก็เป็นหอพักปกติเจอเตียงถัดไปก็เป็นห้องน้ำถัดไปก็เป็นระเบียง
อืม อืม
ครับพี่ ก็หลังจากที่เข้าห้องไปก็ทำการจัดวางรูปอ่ารูปแรก รูปผู้หญิงสามคนผมเอาแขวนไว้ตรงอ่าปลายเตียงติดผนังเลย
ครับ ครับ
ส่วนรูปที่สองรูปหนุมานผมเอาวางไว้ตรงโต๊ะทำงาน
อืม
ส่วนรูปที่สามอ่าเป็นรูปดอกบัวผมเอาวางไว้ตรงอ่าผนังหน้าห้องน้ำ
อืม
หลังจากนั้นก็ทำทุกอย่างปกติ อาบน้ำสระผมเล่นเกมทำอะไรปกติ
ครับ
จนช่วงประมาณเที่ยงคืนครับ
อืม
ก็ใกล้เวลานอนแล้วผมก็เริ่มที่จะรู้สึกง่วง ก็ทำการปิดไฟ คือห้องผมปิดไฟพี่จะไม่ได้อ่ามืดสนิทมันก็ยังมีแสงไฟจากหน้าต่างที่มันติดทางเดินนะพี่ส่องเข้ามานิดหนึ่ง
อืม อืม
ใช่ครับก็ทำการหลับไปปกติพี่ จน เหมือนรู้สึกตัวครับพี่
ครับ
ตื่นขึ้นมา ผมอะเวลาตื่นอะจะเป็นคนที่หยิบโทรศัพท์มาเช็คเวลาตลอดว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้ว
อืม
ตอนนั้นที่เช็คดูจำได้ว่าประมาณตีสองถึงตีสาม
ครับ
ใกล้ๆตีสาม ด้วยความที่ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวผีแล้วก็เหมือนได้ยินยินมาที่ว่าเขาจะพูดพูดกันว่าอ่าถ้าตื่นมาช่วงเวลานี้
อืม
จะมีคนมองอยู่เลยทำให้ตื่น
อืม
อ่าผมก็อ่ะใจมันก็หวิวเลยช่วงนึง ก็เลยทำการเปิดแฟลชครับผมเปิดแฟลชโทรศัพท์เช็ค
อืม
รอบห้องอาจจะได้สบายใจ ก็เช็คไปก็ไม่มีอะไรก็ปกติแต่ไอ้จังหวะที่ผมปิดแฟลชนะพี่แล้วทุกทุกอย่างมันมืด
ครับ อืม
แล้วมันมีแค่แสงจากหน้าต่างส่องมา
ครับ
พี่จำรูปแรกได้ไหมปลายปลายตรงปลายเตียงอ่ะ
ที่เป็นรูปผู้หญิง
อ่าตรงนั้นเลยพี่ใช่ครับ
อ่า
เห็นเป็นเงา
อ่า
คนสามคนนะพี่ยืนเรียงกัน
อ่า เฮ้ย
จับลักษณะไม่ได้ครับว่าเป็นยังไงแต่คือเราเราเรารู้ว่าว่าเนี่ยคือเงาคนสามคนยืนเรียงกัน
อ่า ครับยืนเฉยๆอ่า
แต่พี่ใช่ไหมยืนเฉยๆเลยพี่ไม่มีอะไรเลย
อ่า
มันเป็นแค่แวบเดียวพี่เหมือนกระพริบตาทีนึงอ่ะเอ้าไม่เจอละ
ครับ
แล้วบวกกับด้วยความที่ว่าเราฟังเขามาเราแบบเอ้ย
อืม คิดไปเองเออหลอนเออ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 
ใจตอนนั้นคือแบบ คิดเองเออหลอนใช่พี่ ก็ไม่อะไรบวกกับตอนนั้นผมง่วงด้วยไง
ครับ
ก็โอเคมันไม่มีอะไรหลับเช็คห้องแล้วปกติ
อืม
ก็นอนไป
อืม
ก็ ประมาณมันมันมันใช้คำว่าสักพักหนึ่งต่อจากนั้นน่ะพี่
ครับ
ได้ยินเสียงแล้วรู้สึกตัวขึ้นมา
อืม
เป็นเสียงเหมือนคนเดินนะพี่
อืม
จากห้องถัดไป
ครับ
ใช่ครับเป็นคนเดินคนเดินอ่ะเราก็คิดว่าโอเคเอาห้องข้างๆเขาก็เดินกันปกติ
อ่า
แต่มันแปลกตรงที่ว่าเราเริ่มได้ยินเสียงเนี้ยมัน มันค่อยๆสูงขึ้นนะพี่
อืม
สูงไปจนติดเพดาน
ครับ
แล้วแปลกอีกด้วยความที่ว่าเสียงเนี้ย หยุดอยู่ตรงเพดานไม่พอพี่
อ่า
มันค่อยๆขยับ เสียงเดินค่อยๆขยับมาตรง แล้วมันมาหยุดที่ตรงเพดานหัวเตียงผมอะพี่
ครับ ครับ
จังหวะนั้นอะผมคิดอยู่สองอย่างก็คืออ่ะโอเคห้องข้างๆเขาอาจจะย้ายของ
อืม
หรือห้องข้างบนเขาอาจจะเดิน ก็เลยทำการเหมือนเดิมพี่ผมก็ทำการหยิบโทรศัพท์
อ่า เสียงเสียงเสียงอะไรอะทางฝั่งคุณนัทอะเสียงอิดอัดอิดอัดอะ
จะเช็คว่ามันกี่โมงแล้ว อ่า อ๋อขอโทษที่ผมพอดีผมเลี้ยงแมวครับ
อ๋อเสียงน้องแมว
เสียงแมวไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรเสียงแมว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็หยิบโทรศัพท์มาเช็คเวลา
อ่าอ่าอ่า
แต่ไอ้ก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์อ่ะมันต้องลืมตาก่อนใช่ไหมพี่
อ่า
ทีเนี้ยตาผมอ่ะพี่เชื่อไหมผมเห็นอะไรภาพแรกเลย
อะไร เห็นอะไร
เห็นเป็นเท้าพี่
อ่า
ยืนอยู่บนหัวเตียงครับ
ครับ
เป็นสองคนพี่เท้าสองคู่ยืนอยู่ข้างๆเลย
อืม อืม
แล้วพอมองขึ้นไปข้างบนนะพี่ เป็นหน้าผู้หญิงนะพี่
อืม
ทิ้งทิ้งคอเอียงคอลงมาครับ
ครับ
ใช่พี่แล้วมองจ้องมาที่หน้าผมอะ
ครับ
ตอนนั้นผมแบบ อ๋อ
อา
เจอแล้ว เจอแล้วแหละ
อา
ไอสายตาที่แบบว่ามันมันจ้องเรามาตั้งแต่ตอนแรกอะ
ครับ
ใช่ครับตอนนั้นคือทำอะไรไม่ถูกเลยตัวผมแข็งไปหมดด้วยความที่ว่าช็อกอะผมไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ย
อา อา
ผมก็โอเคนิ่งแล้วค่อยๆตั้งสติ แล้วผมมาค่อยๆหยิบผ้าผ้าห่มมาพี่มาคลุมโปง
ครับ
ในห้องที่มันเงียบๆอะพี่ เหมือนได้ยินเสียงมาจากฝั่งซ้ายมือเป็นเสียง
อืม
ผู้หญิง เสียงเย็นๆนิ่งๆนะพี่พูดอะไรไม่รู้แบบพึมพำพึมตอนนั้นผมจับใจความไม่ได้เลยพูดแบบ
ครับ อา
มึงเอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงกูเอามาเลี้ยงกูเลยนะแล้วเสียงทุกอย่างที่อยู่ดีเหมือนมันตัดไปเหมือนทุกอย่างเตะปากอะเหมือนมีคนเตะลำโพงพี่เงียบ
ณ ณตอนนั้นคือจับใจความสิคำพูดเขาไม่ได้แต่เสียงมันแบบ
ไม่ได้เลยพี่
พึมพำพึมพำอย่างที่ตัวของคุณนัททำเหรออุ้ยน่ากลัวว่ะ
ใช่ใช่ครับเป็นประมาณนั้นฮะ
เออ เออ
แล้วทุกอย่างก็เงียบ
เออ
จนผ้าห่มของผมอะพี่ที่คลุมโปงอะถูกกระชากลงไปจนถึงสุดเท้าเลย
อ่า
แล้วภาพแรกที่เห็นเป็นหน้าผู้หญิงอยู่ห่างจากหน้าผมอะพี่ประมาณหนึ่งฝ่ามืออะพี่
อ่า
พูดใส่หน้าผมว่า มึงเอากูมาเลี้ยงกูดีๆนะ
อ๋อ นี่คือพอได้ยินคำพูดก็คือเป็นประมาณนี้เลยมึงเอากูมา
ใช่พี่
เลี้ยงกูดีๆนะ
ใช่ใช่ครับ
อุ้ยตายเออ
แล้วพี่แบบตอนนั้นผมจำได้เลยว่า หน้าเขาอะมันขาวมันซีดพี่เคยแบบว่าเห็นหน้าคนแก่ไหมที่แบบ
เออ เออ
หนังเหี่ยวจนติดกระดูกอะ
เออ
แล้วลักษณะหน้าเขาอะพี่เขาจะเผยอคิ้วขึ้น
ครับ
เผยอคิ้วแบบสุดสุดหน้าผากเลยพี่แล้วทำตาโตๆพูดใส่ผมว่ามึงเอากูมาเลี้ยงกูดีๆนะ
เออ ครับ
ตอนนั้นผมแบบ ทำอะไรไม่ได้พี่นอกจากรู้ตัวว่าโอเค เจอผีละ
เออ
กรี๊ดผมกรี๊ดสวนแล้วทุกอย่างมันอัตโนมัติเลยพี่จากที่ช็อกทำอะไรไม่ได้อะ
ครับ
ก็กระโดดตัวเองลุกขึ้นไปเปิดไฟ เปิดไฟปึ๊กทุกอย่างในห้องกลับมาปกติไม่มีอะไรเลยพี่แบบ
อืม อืม
แล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
อืม
ใช่ครับ หลังจากนั้นผมโอเค พอจะแน่ใจแล้วแหละว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมาจากที่ผมเนี่ยเพิ่งเอาเข้ามา
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ห้องผมอ่ะมันปกติไม่มีอะไรเลยพี่
เนี่ยกำลังจะถามว่าก่อนหน้านี้คืออยู่ห้องนี้มาตั้งนานไม่เคยมีอะไรเลย
ไม่เคยมีอะไรเลยพี่ไม่ไม่มีอะไรเลย
หลังจากที่ได้รูปมาปุ๊บมาเลย
มาเลยแล้วเจอหนักด้วยผมยังช็อกอยู่เลย
เออ เออ ครับ
ใช่ครับหลังจากนั้นอ่ะพอผมโอเคตัดสินใจได้แล้ว ไอ้สามรูปเนี้ยน่าจะมีปัญหาแล้วแหละ
อืม ครับ
ผมก็เลยโอเคนำสามรูปเนี้ยเอาไปแขวนไว้หน้าห้องเพื่อที่จะโอเคอย่างน้อยพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเอาไปคืนบริษัท
อืม ครับ
ครับผม แล้วก็ปิดไฟ
อืม
แล้วก็กลับมานอนแต่ความรู้สึกอึดอัดแต่พี่มันยังอยู่
ครับ
ไอตอนที่จังหวะใกล้จะนอนนะพี่มันก็มีที่แบบมันรู้สึกนะพี่ว่าตรงอ่าหน้าต่างที่มันมีไฟทางเดินลอดมา มันจะรู้สึกเหมือนแบบมีคนมามายืนอยู่ตรงหน้าต่าง
อืม
อ่าใช่พี่แต่เราก็โอเคมันมองแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรอาจจะรู้สึกไปเองด้วยความที่ว่าเราเจอมาก่อนนั้นเนี่ยแล้วมันก็ค่อนข้างหนัก
อืม ครับ
ก็เลย ค่อยๆแบบพยายามให้ตัวเองหลับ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 
อืม
ก็ หลับไปอันนี้ค่อนข้างหลับนานพี่ลึกจนคิดว่าน่าจะหลับไปเลยอ่ะ จนมารู้สึกตัวอีกทีผมไม่แน่ใจว่าฝันหรือว่าละเมอหรือว่าอะไรพี่
ครับ
รู้สึกตัวอีกทีก็คือตัวเองเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางห้องครับผม
อืม
แล้วก็ภาพสามภาพที่เอาออกไปข้างนอกครับพี่ กลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมทุกรูปเลย
เอามาแขวนไว้ที่เดิมเหรอ
แต่ไปที่เดิมหมดเลยผมก็ยัง
เออ
ตกใจเอ้า
อ่า
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอะไรตรงเนี้ย
ครับ
แต่สภาพตอนนั้นที่มันคือแบบสะดึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่นไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นฝันหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม ครับ
สักพักหนึ่งพี่ไอ้รูปที่ผมบอกว่าเป็นรูปหนุมานที่ตั้งอยู่ตรงโต๊ะทำงาน
อืม
มันค่อยๆแบบขยับ
เฮ้ย
มันค่อยๆสั่น สั่นสั่นสั่น
ภาพอ๋อนึกว่าตัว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 รูปหมายถึงว่าทั้งกรอบเลยมันสั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ มันคือมันคือทั้งรูปเลยพี่ใช่ครับ
เออเออเออ
ทั้งกรอบเลย
เออ
มันค่อยๆสั่น แล้วตอนนั้นอะอยู่ดีผมก็ไม่รู้ผมคิดอะไรผมก็เดินเข้าไปตรงโต๊ะทำงานแล้วก็ไปยืนจ้อง
เออ เออ
มันคืออะไร
เออ
แต่ว่าหนึ่งที่มันมีเหมือนกับว่าอ่าตรงตาหนุมานมีน้ำสีแดงๆใช้คำว่าคล้ายๆเลือดก็ได้พี่ค่อยๆไหลซึมออกมาแต่วันนั้นผมก็โฟกัสอยู่ตรงนั้น
เออ เออ
แต่ว่าหนึ่งมันมีเสียงอะพี่พูดจากข้างหลังลดต้นคอเลยเรารู้เลยว่ามันเป็นเป็นแบบ
ครับ
ลมหายใจที่มันอุ่นมาก
ครับ
พูดใส่ข้างหลังผมว่า มึงจะไม่เลี้ยงกูจริงๆหรอ
อ๋อ
หลังจากนั้นผมควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
ครับ
ใช่พี่เหมือนแบบเหมือนผมโดนแบบ ไม่ใช่ผมอะแล้วอยู่ดีผมก็หันหน้าไปมองตรงระเบียงฝั่งขวามือ เห็นเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดไทย
อ่า
นั่งอยู่ตรงข้างหน้าระเบียง
ครับ
นั่งล้อมวงกันเหมือนในรูปรูปแรก
อ่า
แล้วเขาอะเหมือนพยายามเรียกผมอะ
อ่า
มามานี่มามานี่มา
อ่า
แล้วก็มีคนหนึ่งเดินเข้ามาหาผม
ครับ
แล้วเขาพูดกับผมว่า ถ้าไม่เลี้ยงอะ ก็ไปอยู่ด้วยกันนะไปเล่นกัน
อืม อืม
แล้วผมก็เดินตามที่เขาแบบจูงมือไปตรงหน้าระเบียงแล้วทุกอย่างมันก็ไม่ได้เหมือนอยู่ตรงระเบียงอะพี่ความรู้สึกนะเหมือนอยู่ในสวนนั่งเล่นกับเขานั่งคุยกับเขามีความสุข
อืม
จนกระทั่งผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเหมือนเสียงพี่ตั๊ก
ครับ
แกเรียกพี่แกเรียกแบบนัท
อ่า
นัท นัท ตอนที่ได้สติ
อืม
นัดสุดท้ายพี่มือผมอะจับอยู่ตรง ราวระเบียง
ครับ
ค้ำตัวเองไม่ให้กระโดดอะพี่
เฮ้ย
ใช่นั่นคือภาพภาพแรกที่ผมเห็นตอนที่ได้สติเลย
เออ เออ
แล้วเหมือนเหมือนที่เลยที่แบบผม อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะคือพอเรารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเราไปอยู่ตรงราวระเบียง
เฮ้ย
เหมือนเหมือนกำลังจะกระโดดเหรอ
ใช่พี่มันเหมือนคือ เหมือนกำลังจะกระโดดลงไปพี่มือค้ำไว้แล้ว
เออ เอ้ย
หลังจากนั้นผมโอเคได้สติแหละผมตอนนั้นผมไม่กลัวแล้วพี่มันกลายเป็นโกรธมันกลายเป็นหงุดหงิดมันกลายเป็นแบบนี่มันคือเรื่องอะไรอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
ผมเลยตัดสินใจโอเคพรุ่งนี้ไม่คืนบริษัทละ
อ่า
ก็เลยเอารูปอะพี่สามรูปมันละลงไปทิ้งขยะช่วงตอนนั้นน่าจะประมาณตีสามเอ้ยไม่ใช่ตีสามประมาณตีสี่ตีห้า
เอาไป เอาไปทิ้งเลยเหรอ
เอาลงไปทิ้งเลยพี่ไม่ไม่ไม่เอาแล้วผมตอนนั้นผมไม่เอาแล้ว
เออ เออ
แล้วจังหวะนั้นตีสี่ตีห้าก็จะมีรถขยะที่เขามาเก็บขยะตอนช่วงเช้าตรู่
ครับ
ก็จะมีพอดีผมก็ยื่นให้เขาเลยพี่พี่เอาไปเลยพี่ทิ้งเลยเขาก็มีถามนะพี่ว่าแบบว่าเออทิ้งทำไมอ่ะมันสวยอะไรเงี้ยผมก็ทิ้งไปเลยพี่อืมไม่เอาแล้ว
อืม
จนกลับมาที่ห้องพี่หลังจากทิ้งไป
ครับ
ทุกอย่างไม่มีความรู้สึกอึดอัดอยู่เลยพี่
เออ
หายไปหมดเลย
เออ
ผมก็แบบอ๋อโอเค นี่นี่คือที่ที่ที่เจอนี่คือรู้จักคำว่าโอเคโดนผีหลอกก็โอเควันนี้แหละ
ครับ อ่า
ครับผมแล้วก็ น่าจะตอนนั้น พอ ตอนเช้าพี่ไปทำงาน
ครับ
ครับผมผมก็ไปเจอพี่คนแรก ที่แกชื่อพี่โฟร์ที่แกให้ผมอะแกบอกก็จะให้อ่ะ
อืม ครับ
แกก็ไม่ได้พูดอะไรพี่
อืม
ผมก็ไม่ได้คุยกับแกเพราะว่า มันมัน ผมไม่รู้พูดอะไรอ่ะแกแกแกให้มาแกไม่รู้แกคงไม่รู้อ่ะผมคิดอย่างหนึ่งคนที่ไม่พยายามให้อ่ะ ผมไปถามคนนั้นดีกว่า
อืม
จนกระทั่งพี่ตักมาทำงาน
อืม
ผมก็เลยเดินไปถามแก ว่าแบบพี่ อ่ามันมีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงไม่ให้พี่เพราะว่าตอนพี่พี่
อืม
จะให้ผมอะหรือตอนที่พี่ไม่ให้ผมอะพี่ดูไม่มีเหตุผลเลยนะภาพมันก็วางอยู่ตรงนั้นอะ
อืม
ผมก็ถามด้วยความแบบนั้นอะ แกก็บอกว่า แกตอบใช้คำว่าแกตอบมาเป็นคำถามด้วยเหรอพี่
อืม
แกถามว่าเมื่อคืนเป็นไงบ้าง
อืม
เออผมก็อ่าโอเคแสดงว่าคนเนี้ยเขารู้จริง
อืม
ผมก็เลยเล่า คืนนั้นอ่ะเหมือนที่เล่าที่ให้พี่แจ็คกับคุณผู้ชมฟัง
ครับ
แกก็ตอบกลับมาว่าแกพยายามที่จะไม่ให้แล้วนะ
ครับ
อีโฟสอ่ะมันก็ไม่รู้
อืม
พี่เขาก็ไม่อยากให้เป็นคนดูที่แบบว่าโอเคตัวเองดูไม่มีเหตุผลนึกว่าจะไม่ให้ก็ไม่ให้
ครับ
กลัวพูดไปแล้วเดี๋ยวหาว่างมงายอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
แต่แกก็เล่าว่าอ่าไอ้รูปพวกเนี้ย แกได้มาจากเพื่อนของพ่อแกอีกทีนึง
อืม
เพื่อนคนเนี้ยเขาอ่ะเป็นนักวาดลายไทยพี่ตามวัด ตามโบสถ์อะไรพวกนี้พี่
อ่า
แล้วคน พ่อคนเนี้ย เขาก็จะมีสำนัก ที่แบบว่าเกี่ยวกับอ่าหน้าหน้าทองหรือว่าใช้คำว่าเล่นของประมาณนั้นนะพี่
อืม อืม
อ่าฮะ แล้วรูปเนี้ยเขาเอาไปซื้อมาจากเพื่อนพ่อคนนั้น
ครับ
ซึ่งไอโซนเก่าที่ก่อนจะมาเป็นโซนเด็กเล่นที่ผมทำอะพี่
อืม
ก็จะมีรูปนั้นแขวนอยู่ตรงหน้าร้าน
ครับ
ใช่ครับเขาก็บอกว่าเออก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนโซนน่ะ แล้วมีรูปเนี้ยก็เจอดีกันมาตลอด
ครับ
พี่แกก็เล่าว่าอ่าไอโซนเก่าเนี่ย ก็จะมีพนักงานเห็น
ครับ
โซนเก่าจะมีหุ่นลองชุดสองตัว พอโพเพประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงเนี่ยพี่
อืม
ก็จะมีเห็น ประมาณสามตัวสี่ตัวห้าตัวเพิ่มขึ้นมาแบบอ้าวทั้งที่มีสองตัวเงี้ยพี่
อืม ครับ
พนักงานก็ทยอยออกทยอยออกทยอยออก จนโซนเนี้ยพี่มันมันไปไม่ได้จริงๆ
อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนโซนมาเป็นโซนเด็กเล่นที่ผมทำปัจจุบันแล้วก็เอารูปเนี้ย ไปเก็บไว้ตรงในห้องเก็บของ
เออ
ซึ่งไอ้ห้องเก็บของเนี้ยมันติดอยู่กับศาลพระภูมิของบริษัท
ครับ
ผมก็เลยโอเคพอพยายามแบบเรียบเรียงว่าอ๋อก็ว่าอยู่ว่าทำไมตอนที่ตัวเองอะทำงานอยู่โซนโซนเนี้ย มันไม่ค่อยเจออะไรเลย
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ติดกับเจ้าที่ตรงนี้หรือเปล่าก็เลยแบบว่าไม่ได้มีอำนาจถึงขนาดที่ว่ามากวนเราในการทำงานอะไรเงี้ยพี่
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อืม
แกก็บอกว่าเออ ถามว่าแบบตอนเนี้ยรูปอยู่ไหนอะไรเงี้ยเอาไปทิ้งหรือยัง
อืม
ผมก็บอกว่าเรียบร้อยพี่ไม่ต้องห่วงผมไม่เก็บไว้อยู่แล้วถ้าถ้าผมยังเก็บอยู่ผมก็เอามาคืนพี่ที่บริษัทแล้วแหละ
อืม
แกก็บอกเออดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เออไปทำบุญแกไม่ว่าเลยพี่แกแกแกยินดีเลยที่ผมจะเอาไปทิ้งด้วยซ้ำอ่ะ
แกก็ไม่ได้ว่าอะไรเหรอ เออ เออ
ใช่ครับ แกบอกเออไปก็ไปทำบุญซะอะไรเงี้ยเผื่อมันยังจะมีติดอยู่บ้าง
ครับ
เพราะแกก็ไม่รู้ว่าเอ่อเจ้าของคนเก่าที่เขาวาดมา
อืม
มันมีอะไรติดมากับรูปอยู่บ้างดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้
อืม อืม
ใช่
ครับ
เรื่องประมาณนี้เลยพี่
อ๋อโอเคตอนแรกคือแกก็ไม่อยากจะให้เพราะว่าเหตุผลว่า
ใช่ครับ
มันแกก็รู้สึกเหมือนกันกับไอ้รูปภาพทั้งสามรูปนี้ มาจากที่เดียวกันถูกป่ะ
มาจากที่เดียวกันเลยพี่ด้วยความที่ว่าแกไปรับมาจากเพื่อนของพ่อแกแล้วแกก็รู้ภูมิหลังของคนเนี้ยมาว่าเออเคยเขาเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่า อ่า อ่าอ่า พอรูปเนี่ยมาตั้งอยู่ที่ออฟฟิศที่บริษัทเนี่ยมันก็จะมี มีความแปลกคือลูกค้าไม่เข้าละหนึ่ง
อ่าใช่พี่ลูกค้าไม่เข้าแล้วหนึ่งเลยใช่ใช่ครับ
ด้วยป่ะ เป็นเพราะรูปนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้คือดูเหมือนว่าก็ลูกค้าเข้าปกติ
อ่าใช่พี่ก่อนหน้านี้ก็คือลูกค้าเข้าปกติเลยแต่พอเขารับมา
อ่า แต่พอได้รูปมาปุ๊บไม่มีลูกค้า
มันก็ ไม่มีลูกค้าเลย
ไม่มีลูกค้าหมายถึงว่าจะต้องที่บอกว่าเคลียร์ของนี่คือหมายถึงว่าจะจะปิดบริษัทเหรอ
อ่าเป็นเคลียร์ของประจำปีเลยพี่บริษัทนี้ไม่ถึงกับปิดครับผมใช่ครับ
อ๋อโอเคก็เคลียร์ของประจำปีอันไหนที่ไม่ใช้ก็ทิ้ง อันไหนที่ใช้ก็เอาไปเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับพี่ เอาไปโซนอื่นใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคแต่ไอ้รูปเนี้ยคือก็ดูเหมือนว่าพี่เขาเนี่ยจะทิ้งก็ได้จะไม่ทิ้งก็ได้แต่เขาไม่อยากจะให้อืม
ใช่พี่มันแต่เขาไม่อยากจะให้ผมก็งงเหมือนกัน
อืม จนผลสุดท้ายเราเอามาแล้ว
แต่
จนผล
เราก็เอามาพี่
อ่าอ่าแล้วเราก็มาเจอกับเรื่องนี้ถูกไหม ทีเนี้ยพอเราเอาไปทิ้งอ่ะดูเหมือนว่าพี่คนเก็บขยะเขาจะถูกใจนะเนี่ย
ใช่ครับ ผมไม่รู้เลยพี่ถ้าถามว่าตอนเนี้ยถ้าถ้าตอนเนี้ยโพสต์หารูปสามรูปนั้นอะไม่แน่ใจว่ามันยังอยู่หรือเปล่า
เออ เออ ไม่แน่นะหลังจากนี้ไปเนี่ย
แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใครอะพี่
มีพี่คนหนึ่งโทรมาพอดีผมได้รูปมาสามรูปอ่ะคุณผู้ชมผู้ฟังช่วยช่วยช่วย
ตาย
คุณผู้ชมผู้ฟังช่วยกันจำนะรูปแรกเป็นรูปผู้หญิงสามคน นะรูปที่สองเป็นรูปหนุมานรูปที่สามเป็นรูปดอกบัว ถ้าสามรูปเนี้ย
อ่าใช่ครับ
มีคนโทรมาเล่านะอ่ามาจากเรื่องนี้เลย
มาจากผมนี่แหละพี่ที่เอาไปทิ้งขอโทษไว้ก่อนด้วยนะครับ
เอ อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาถูกใจแล้วเขาเอาไปเก็บเอาไปแขวนไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วที่สำคัญคือรูปนั้นน่ะที่มาที่ไปจริงๆแล้วเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้ถูกไหม
ไม่รู้เลยพี่เดี๋ยวผมว่าจะลองไปถามพี่เขาดูเหมือนกัน
เออ ต้องถามที่มาที่ไปจริงๆว่าสรุปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับรูปรูปนี้บางทีถ้ารูปไหนแล้ว มันมีความเขาเรียกว่าความ ความเป็นสิ่งลี้ลับอะส่วนมากมันจะเกิดขึ้นจากคนที่เขาวาดรูปอะเขาจะใส่จิตวิญญาณลงไปด้วย
อาจจะใช่พี่
เอ อเท่าที่เคยฟังมาอะไรอย่างเงี้ยจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์จิตวิญญาณของตัวเองบางคนถึงขนาดใส่เขาเรียกว่าเป็นของอะไรที่มันเป็นของอาถรรพ์น่ะ ใส่ลงไปในสีใส่ลงไปเพื่อผสมให้รูปนี้มันดูมีอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะ
อาจจะใช่ครับ
โอเคโอเคได้คุณนัทนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของภาพที่ระลึกนะ สมมุติว่าครั้งหน้าถ้าไป
ใช่ครับพี่แค่นี้ครับ
ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาเอามาอัปเดตกันหน่อยนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวจะพยายามสอบถามให้ฮะ
และที่ ที่ห้องที่บ้านนี้เลี้ยงแมวกี่ตัวเนี่ย
อ๋อตอนนี้เลี้ยงแมวประมาณแปดตัวได้พี่
โอ้โหนี่ฟาร์มแมวหรือเปล่าเนี่ย
ปลาแมวครับผมให้ทานคานิว่าด้วยนะครับ
เฮ้ยน่ารักที่สุดเลยหมายถึงว่าเป็นฟาร์มจริงๆหรอหรือว่าเลี้ยงแบบเพราะความ
ไม่ไม่ใช่ฟาร์มพี่เลี้ยงเฉยๆครับแต่เขาเป็นแมวจรผมก็รับๆเข้ามานี่นะครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยอนุโมทนาสาธุด้วยนะ
สาธุครับ
เออนะฮะได้ครับคุณนัทขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ